โรงเรียนพนมทวนชนุปถัมภ์นะครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงเพชรร่วงในสลัม
โอ้โห
ตอนนี้นะคะน้องๆพร้อมแล้วค่ะไปพบกับน้องๆจากโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรีกับบทเพลงที่มีชื่อว่าเพชรร่วงในสลัมค่ะ
ชมเอ่ยโอ้ ชม เจ้า สวยอแรม แจ่มบันเจิดเชิด เฉลา จริงเจ้า เอ๋ย น่า เชย น่า ชม เหมือนเพชรขาล้นร่วงอยู่บนกองขยะ เหมือนดังแม่พระ มาคุกเคล้าเปื้อนโคลนตม ถ้าเป็นดอกไม้ก็อยากจะใครรักเด็ดดม นี่ดีแต่เป็นสาวตาคมจึงได้แต่ชมและนึกบูชา ผู้หญิงแบบนี้ย่อมจะมีดวงใจเด็ด สูงค่าดังเพชร งามล้ำสำเลิศราคา จะอยู่กระต๊อบหรือตึกก็สวยเตะตาเปรียบดวงแก้วพ ดแพรวนภาร่วงลงมาอยู่กลางสลัม ชมเอ้ยชมเจ้า โอ้ จิ้มลิ้มพริมเพลา เกินกว่าเสกสรรน้ำคำผมเพลาดำคลับดวงตาวาวับดังดินสีดำน้องเป็นขวัญดาวยามค่ำของชาวสลัมเนียนคนจน งามแท้แม่เอ๋ยเพิ่งเคยได้ประสบ ไม่อาจจะลบ ความรักหานหักขมล ใครอยากจะสวมมงกุฎดอกไม้ให้หน้ามนสร้างขึ้นจากมือของคนจนให้หน้ามนเจ้าเป็นจอมใจ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สุดยอด
พอแล้วค่ะอิจฉา ตาเป็นไฟเลยโอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เชิญค่ะพระเอก
มา
สวัสดีครับผมชื่อนายอัศนัยลื่นโป่งครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนพนมทวนชนุปถัมภ์ครับ
โอ้โห
โอ้โห น้องอาร์ต
เป็นนายหมาดๆเลยนะ
จร
ครับผม
สิบิ
ง
นายยังไม่แห้งเลยยังเปียกๆอยู่เลยครับ
ห้า โอ
แต่
้
มาดมาด
ว่าลูกลูกเล่นเขาแพรวๆนะแอบเห็นยักคิ้วตลอดเวลา
โอ้โหนี่เป็นลิเกนะพี่ไม่ยงไม่ยกอุ้ยอยากอยากหอบผ้าตาม
พนมทวนมาถึงสามครั้งแล้ว น้องอาร์ตมามาครั้งนี้
ครับ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมามาเป็นครั้งแรกครับวันนี้มาเป็นนักร้องเองเลย
อ๋อเป็นนักร้องครั้งแรกแต่ว่าเคยอยู่ในวงนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
ครับ ครับเคยอยู่มาก็มาเป็นนักดนตรีครับในที่แข่งชิงช้าสวรรค์
ปีที่แล้วก็มา
อ๋อเคยมาชิงช้าสวรรค์
ครับมามาเป็นนักดนตรีครับ
เป็นอะไรคะเล่นอะไรคะ
นักดนตรีอะไรคะ
ตีฉาบครับ
อ๋อโอ้ย
อยากเป็นฉาบจัง
ไม่ผมกำลังฟังว่าเมื่อกี้ผมพอน้องเขาร้องผมคุยกับพี่ส้ม
ค่ะ
น้องเขาร้องเพลงของคุณชินกรไกรลาศแต่ผมมองเนื้อเสียงสำเนียงออกไปทางคุณคุณกุ้งสุทธิราช
ค่ะ ไหนจะต้องร้องเพลงของเจ้าตัวนิดนึงไหม
ครับผม
ค่ะ
อ่าเปลี่ยนไหมผม
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้ว
ผมเป็นคนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปดอกเอา
เพลงเพลงอะไรดีคะ
เทพีบ้านใคร
โอ้โหแม่โอ้ชอบมากเพลงนี้
โอ้ย
แหม
แม่
อะไรก็ชอบไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โดนเลย
พี่สาวเนี่ย
ผมก็ กำลังชอบเลย
เออ
เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนาไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ
นี่
ขอบคุณค่ะค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะโรงเรียนพนมทวนชนุปถัมภ์นะคะนั้นขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะวัฒนานครนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
เชิญเลยลูกเราเรา